รอบนี้ผมก็จะ มาทำอ่าเอาของ Ultimate Plus นะครับเพื่อนๆก็ผมก็ทำได้ถึง heat ห้าแล้วนะเนี่ยตัวเลขถึงเลขห้านะผมก็จะ เราก็ขับมาตรงนี้เลยนะครับผมเป็น heat ห้านะ คือเราจะมาตามล่า Ultimate Plus นั่นแหละ แต่ทำไมตำรวจจะขับมาทางนี้วะเนี่ย ขับมาไหมโอ้ตรงมาครับผมไปไป ผมใช้เป็นรถอ่าราเฟอร์รี่นะครับ ใช้ในการแข่งนะรอบนี้ หาของ Ultimate Plus นั่นแหละครับเพื่อนๆ โอ้ยจะเจอตำรวจป่ะอ้อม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 ต้องอ้อมนะ รถผมนี่จะ พังหมดแล้วเนี่ยตอนนี้พัง นี่นะครับผม ก็ถึงแล้วนะครับก็จะ ได้ประมาณนี้เลยนะรถก็สี่ร้อยเท่ากันหมดนะครับก็จะมีแต่ตัวแรงๆเลยนะ ก็กดตัว E เลย start ความแรงรถเท่ากันนะเพื่อนๆนะ อ่าสมมติว่ารถผมแรงสี่ร้อยรถเขาก็สี่ร้อยเหมือนกันนะก็จะประมาณนี้นะครับ จะเท่ากันเลยสูสีกันนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าอะไรนะ แม็ก แม็กลาเรนใช่ไหมนะ อี วัน ใช่ไหมครับข้างหน้า หมดแรง อืม จี้ติดติดเลยว่ะ สนามนี้มันใกล้มากเลยอ่ะ อยากได้แบบนี้บ่อยๆนะ ส่วนมากแข่งโคตรโคตรไกลอ่ะ เจอตำรวจอีกแล้ว โอ้ยเจอตำรวจ
I have a positive I D on the subject from my prior tape.
ต้องรีบไปเลยนะ
Let's hunt him down.
Snap back to reality. We got the hunt back up and running. Flip on the sirens and get after them.
Control!
นี่มี มีมีฮอมาด้วยเหรอ
Maybe the chopper crew wanna play too.
Hope this is absolutely necessary.
รอดแล้วเหรอรอดแล้วต้องรอดสิ
It will cost us a fortune.
รอดปะเพื่อนรถต้นรอดตรงไหนวะ คือตรงไหนที่ว่ารอด
There are gonna be spikes in the road up ahead. Keep an eye out for 'em.
ตำรวจก็ ยังตาม จัดว่ารอดยากนะ รอดยาก
Somehow this driver managed to hide.
รอดแล้วแหละเพื่อน
Suspect was last seen in the area. Start searching.
รอดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขับกลับบ้านเลยนะครับ ตรงนี้เลย ก็จะได้ของ Ultimate Plus นะ เรามาลุ้นเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับ เสียงยังดุเลยนะเพื่อน
What a shit show. I'm ending this pursuit. Get back to patrol.
Copy. They're gonna get away with it this time.
มาก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาลุ้นเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับ
You won big tonight. I want to see that again.
ก็จะได้ตังค์ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นเลเวลนะครับ ก็คือผมก็เลเวลตันแล้วแหละที่ ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้เป็นคูณห้านะ ก็ได้ เจ็ดแสน ก็ไม่ขึ้นแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ เป็นของ โอ้โห มันมีชิ้นเดียวเหรอวะเนี่ย เป็นอันนี้นะครับผม Ultimate Plus เลย ผมก็ได้มาแล้วแหละ ก็ได้ชิ้นเดียวนะ คือผมใส่แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ